ก่อนที่คุณจะชิบหาย ก่อนที่คุณจะรู้เท่าไม่ถึงการ ก่อนที่คุณจะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ จะโดนได้ไง กฎ 8 ข้อภายในเกม Zone4 Extreme ที่คุณควรรู้ ไปดูกันเลยครับผม 1. ห้ามซื้อขาย ID หรือข้อมูลตัวละคร ห้ามกระทำหรือสื่อถึงการซื้อขาย ID ตัวละครไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมฝ่าฝืนระงับบัญชีถาวร 2. ความรับผิดชอบต่อบัญชี หากมอบสิทธิ์เข้าถึงบัญชีให้ผู้อื่นไม่ว่าจะตั้งใจหรือประมาทเจ้าของบัญชีต้องรับผิดชอบต่อการกระทำความเสียหายทั้งหมดของตัวเองทุกกรณี 3. ห้ามการพนันในเกม ห้ามจัดหรือมีส่วนร่วมการพนันทุกรูปแบบที่แลกเป็นเงินจริง เงินในเกม หรือไอเทมฝ่าฝืนระงับบัญชีถาวรและไม่สามารถเรียกร้องใดๆ ได้ทั้งนั้น 4. ธุรกรรมด้วยเงินในเกม โปรดตรวจสอบให้รอบคอบก่อนซื้อขายหรือแลกเปลี่ยนเงินในเกม ไอเทม ความเสียหายที่เกิดขึ้น ผู้เล่นจะต้องรับผิดชอบเองทั้งหมด 5. การให้โอนไอเทมโดยสมัครใจ ทีมงานไม่รับผิดชอบต่อความเสียหายหรือการสูญเสียทุกกรณี 6. การฉ้อโกงหรือหลอกลวงโดยเจตนา เช่น การตั้งร้านค้าไม่ตรงกับที่ขาย หลอกลวงด้วยไอเทมที่คล้ายกันโดยเจตนา บทลงโทษ ครั้งที่ 1 ระงับ 7 วัน ครั้งที่ 2 ระงับ 30 วัน ครั้งที่ 3 ระงับถาวรนะจ๊ะ 7. ห้ามผู้เล่นซื้อขายแลกเปลี่ยนไอเทมเงินในเกม เป็นเงินจริง ยกเว้นการซื้อขายผ่าน ZM ห้ามหรือกระทำการซื้อขายด้วยเงินจริงในทุกช่องทางในทุกกรณี เช่น โข่งหรือแชทสาธารณะหน้าโปรไฟล์ต่างๆ บทลงโทษครั้งที่ 1 ระงับ 3 วัน บทลงโทษครั้งที่ 2 ระงับถาวรนะเจ้ายกตัวอย่างเช่น จงใจเปลี่ยนคำจากบาทเป็นบูทหรืออื่นๆ ที่สื่อความหมายในทิศทางเดียวกัน ผู้เล่นตั้งใจโข่งเพื่อขายเงิน M โดยการนำ ZM มาแอบอ้างเช่น โข่งหา ZM รับเงิน M หรือเลท24 มี 27M ครับโข่งใส่ตัวเลขแต่ไม่บอกสกุลเงินเช่นขาย 14M 10 เรียบร้อยครับผมโดนแบนนะจุนะจ๊ะนะจุกฎมีไว้ให้ทำตาม เพราะฉะนั้นทุกคนจงอย่าแหกกฎนะครับ ไม่งั้นจะเกิดความชิบหายต่อคุณเอง ข้อสุดท้ายข้อที่ 8 การตัดสินใจขึ้นอยู่กับความเหมาะสมและดุลพินิจของทีมงาน โดยทุกกรณีที่เกิดการลงโทษไม่ว่าจะเป็นการตักเตือนการระงับ ID สามารถขอคำชี้แจงจากทีมงานได้ ใครงง ใครสงสัย สามารถไปอ่านฉบับเต็มได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่จะไม่ให้เพื่อนๆทำผิดกฎก็ฝากเพื่อนๆแชร์ ไปให้คนที่ยังไม่รู้จักกฎการซื้อขายหรือแลกเปลี่ยนหรือ ID ต่างๆของเกม Zone4 Extreme ก็ฝากด้วยนะครับ อีกอย่างนะครับผมก็ฝากถึงผู้เล่นใหม่ที่กำลังจะซื้อขายแนะนำให้ซื้อขายกับ ZM เท่านั้นนะครับผม ZM ตัวจริงจะมีถุงเงินอยู่บนหัวชื่อสีเหลือง แชทสีเหลือง แล้วก็ลายน้ำรูปถุงเงินตอนเทรดหรือตอนเดียวของเท่านั้น อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Duke Shaw ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบสวัสดี